วันเกิดปีนี้ทำงานแทบจะทุกวันเลยค่ะใช่ใช่ทำงานทุกวันเลยด้วยคิวประจวบเหมาะกับหนังที่กำลังจะเข้าด้วยก็ตอนนี้ก็ทั้งถ่ายละครแล้วก็เดินสายโปรโมท
มีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหมคะเมื่อวาน
มีที่กองเซอร์ไพรส์ค่ะเมื่อวานก็ไปถ่ายอยู่พัทยาใช่ก็มีที่กองเซอร์ไพรส์มีอ๋อปีนี้มีแม่ทำเค้กเป็นเค้กขนมกล้วยให้นางแอบทำให้
มีซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองบ้างไหมครับ
อืม ปีนี้เหรอคะเอ่อปีนี้เป็นซื้อรถให้ตัวเองใช่ แต่ว่าก่อนตั้งแต่ก่อนวันเกิดแล้วแหละก็แต่ก็ถือว่าสำหรับปีเนี้ยคือพอละได้ได้มาหนึ่งอย่างชิ้นใหญ่แล้ว
คืออยากได้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เป็นรถที่ตัวเองชอบด้วยแล้วก็คุณแม่ชอบด้วยก็ใช้ด้วยกันอืมน่าจะใช้ยาวๆเลย
เห็นมีไปดินเนอร์ฉลองวันเกิดล่วงหน้ามาก่อนนิดนึง
ค่ะก็ไปกินข้าวกัน
กับใครอะคะการนี่คือกับใคร
อืม
การนี้ต้องมีกันและกันต้องมีใคร
คือปูเรื่องมาทั้งหมดเพื่อ <laughs> เพื่อคำถามนี้ใช่ไหมก็ก็เป็นคนที่รู้จักที่สนิทกันคนนึงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะวันนั้นน่ะทำงานด้วยแล้วก็นัดกันใครว่างก็มาแล้วก็เราก็เสร็จเลทแล้วก็ค่อยๆเทกันไปทีละคนทีละคนอะไรเงี้ยค่ะ
คนนี้ยังอยู่แต่คนนี้ยังอยู่
ก็เหลือสอง คนจากคนนี้
ก็เลยมีแบบแขนแพมๆติดมาในเฟรมด้วย คนนั้นจะ
ค่ะ
อันนี้อยู่ในสถานะคนพิเศษตอนนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไงที่เรา
อุ๊ยสถานะเราไม่ได้ไม่รู้สิอันนี้นะคือบอกตรงๆว่า เราก็อยู่กันมานานขนาดนี้แล้วเจอพี่ๆกันมานานหลายปีเนาะแล้วก็เราจริงๆเราไม่ได้มีอะไรแบบปิดบังหรอกแต่ว่า เออเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่อะไม่เคยมานั่งคุยว่าจะต้องเป็นอะไรหรือจะต้องคนที่อยู่รอบข้างไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะเสมอไปอะไรเงี้ยขอแค่รอบตัวเรามีคนดีๆมีคนที่คอยหวังดีกับเราอะไรเงี้ยหนูว่าเราก็สบายใจแล้วอืม
ถือว่าพิเศษและก็สนิทที่สุด
ก็ก็สนิทค่ะก็สนิทในระดับหนึ่ง
พอจะบอกได้ไหมว่าคนในคนนอกคบกันมานานยังไง
เออรู้จักกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะรู้จักกันมาสักพักแล้วเป็นคนคนนอกค่ะค่ะ ไม่ได้เป็นใครเลย <laughs> ไม่ได้เป็นใครเลยก็แบบเป็นเป็นคนนอกทำงานปกติเลย
ไปรู้จักกันได้ไงฮะ
อ๋อเออเป็นในกลุ่มเพื่อนนะคะเป็นในกลุ่มเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเจอกันแชวบไปแชวบมาก็เลยแบบค่อยๆสนิทกัน
แล้วดูแนวโน้มแล้วมันน่าจะมีโอกาสพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ไหมคะเท่าที่เท่าที่เขารอเราเป็นคนสุดท้ายในวันนั้น
อืม โอ้โห โอ้โห แนวโน้มเหรอคะ อย่างที่บอกอ่ะเราเรายังไม่ได้ ไม่คาดหวังอนาคตดีกว่าโอ้ก็แค่ปล่อยให้ให้เวลามันทำงานของมันไปแหละแล้วก็ ก็จริงๆทุกครั้งเวลาไปไหว้พระเราก็จะอธิษฐานว่าแบบ ขอให้คนคนที่เขาคิดดีคนคนดีอ่ะอยู่กับเราถ้าเกิดว่าใครที่คิดไม่ดีหรือแบบไม่หวังดีกับเราก็ขอให้เขาแบบหายไปอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมารอดูกัน
ก็คือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าสแกนรอบหนึ่งก่อนแล้ว
ค่ะ
แต่เบื้องต้นก็คือแบบว่าเขาผ่านใช่ไหมฮะแบบตั้งแต่คุยมาจนถึงตอนเนี้ยก็คือแบบผ่านแล้วระดับหนึ่ง
ใช่ใช่คือเขาก็เป็นคนที่ มีอะไรก็ก็เป็นหนึ่งในคนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะอยู่รอบตัวด้วยอืม
อันนี้เขาโตกว่าเราเยอะไหมคะขออนุญาต
ไม่ค่ะไล่ๆกันไล่ๆกันอย่างที่บอกก็แบบเป็นเพื่อนๆแก๊งๆกัน
มีโอกาสจะได้เห็นแบบรูปในไอจีอะไร
ไอเจไอเจ แบบไม่ใช่แค่แขนอะไรอย่างเงี้ยข้อศอกอะไรอย่างเงี้ย
เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอันนั้นนะถ้าดูผ่านๆเหมือนภาพปูโต๊ะเหมือนกันนะ คงคงไม่แหละที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยไม่คือถ้าต่อให้สถานะชัดเจนหรืออะไรเราก็ไม่ไม่ค่อยแบบ
ไม่เคย
ใช่ใช่ไม่ได้ลงเราคือส่วนตัวไม่ได้เป็นคนหวานหวือหวาอะไรอยู่แล้วถ้าถ้าต่อให้มีคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
มันมาไหมฮะวันนี้ วันนี้มาไหม ชวนมาดูหนังไหม
วันนี้เหรอคะชวนมาหลายคนค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าใครมาบ้างใครไม่มาบ้าง
อ่า
ค่ะ
ต้องรอดูคนสุดท้ายอีกแล้ววันนี้
ค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องเพื่อนในกลุ่มเราน้ำหวาน
อ๋อค่ะ
ได้คุยได้เจอกันบ้างไหมฮะ
เขาโดนดราม่าเยอะ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยจริงๆอ่ะเห็นแล้วก็รู้เรื่องจากข่าวพร้อมพี่ๆหลายๆคนนะคะก็ไม่ได้คุยเลยค่ะตั้งตั้งแต่ถ่ายหนังด้วยกันไปก็ปิดกล้องกันไปเป็นปีแล้วอ่ะก็ไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้คุยส่วนตัวด้วยอืม
แอบเป็นห่วงไหมคะเพราะว่าเขาค่อนข้างโดนกระแสเยอะเหมือนกัน
ก็ถามว่าโดนเยอะไหมก็โดนเยอะแหละแต่หนูว่าน้ำหวานก็เขาก็น่าจะต้องผ่านมันไปได้แหละอืมจริงๆถ้ามีอะไรก็
ก็รอ
รอรอให้เขามาตอบเองน่าจะชัดเจนที่สุดอืม
รอให้เขามาตอบเอง ก็อัปเดตตามข่าวไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ทางเราก็อัปเดตไปด้วยกันนะคะ <laughs>